สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ MaNekoHobby กันอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังเล่นเกม Metal Gear Solid ภาคที่ ห้า นะฮะ แล้วก็เพื่อไม่เสียเวลา เราจะเริ่ม mission ต่อ ไป
Please select a mission.
ตอนนี้ก็ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ โอเค ภารกิจนี้น่าจะแค่ช่วย Engineer เท่านั้นละมั้งนะ โอเค ลุย
Mission accepted.
เกิดได้ สอง จุดนะครับ โอเค จุด จุดนี้เลย เอ๊ะ
Heading to Central Africa.
จุดนี้มัน <laughs> โอเค ลุยก่อนก็แล้วกัน นึกไม่ออก เอ่อ ดีด็อกแหละ ง่ายสุดละ อาวุธก็เดิมๆไปเลย อ่ะ สเน็กเลย ขี้เกียจเปลี่ยนอะไรละ กลางคืนด้วย โอเค มา
ピーエフの監視所に囚われている捕虜に名を救出してくれ。
ก็บางทีครับนึกอะไรไม่ออกครับ ต้องเล่นก่อนฮะถึงจะ
ターゲットは民間人男女各いち名。
จำได้นะฮะ
感染症調査のために派遣された技術者らしい。どうもあのウンゾヤバディアブルに頻繁に出入りしていたようだ。
โอเค เดี๋ยว
回収すれば何か目撃情報が聞き出せるだろう。
เปิดแผนที่ เช็ค อ่าฮะ โอเค ตรงนี้ อ๋อ อันนี้ไม่ยากครับ น่าจะช่วยตัวประกันแหละ มันจะอยู่ที่แคมป์ตรงนี้ฮะ ถ้าเราช่วยช้ารู้สึกว่าจะโดน โดนจับไปที่อื่น หรือไม่ก็โดนยิงตายนะ อันนี้ก็คิดไว้ก่อน <laughs> โอเค ลงเลย อ้าว เฮ้ย ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค นิ่งแล้วก็ลงครับ อ่ะ ไป ไอหมา ดีด็อก จุด A ติดไป เฮ้ย ตกใจ โอเค แค่หมา อ๋อ มีค่ายทหารด้วย ระวัง มันจะมี ถ้าจำไม่ผิด มันจะมีซอยให้เราไปได้ อ่า เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย นะครับ แต่ก็ต้องระวังครับเพราะว่าอาจจะมีเคมอวางไว้
Marker placed.
โอเค พวกมันไม่สนใจเรา
気を抜くな。
โอเค ประมาณนะบอส ทำไมดีมันเห่าบ่อยจังวะ อ๋อ เนี่ยมีเคมอเห็นนะ เห็นไหม ระวังนะครับ มีเคมอ โห เยอะเลยว่ะ อ่ะ ค่อยๆขับไป
Destination.
โอเค โอเค ถึงละ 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 เคมอน่าจะหมดแล้วครับ
Enemy presence detected. The map has been updated. Analysis complete.
โอเค ตัวประกันบางตัวมันยังไม่มามั้ง เนี่ยมันจะมีรถอ่าใช่ไหมรู้ว่ามันจะมาเอาตัวประกันจำไม่ได้แล้วโอเคค่อยๆเข้าไป
Enemy presence detected.
มีตัวประกันสองคนครับ
The map has been analysis complete. The map has been updated.
その女を助けるんだ。
Analysis complete.
อ๋อให้ช่วยผู้หญิงแล้วผู้ชายไม่ช่วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยมาใกล้เราขนาดนี้เลยโอเคจัดการหนึ่งแล้วก็สองโอเค
Analysis complete.
ปืนเตะ
The map has been updated. The map has been updated.
โอเคส่งไปก่อนเฮ้ยนั่นไงอ๋อมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรช็อตแม่งเลยครับทีเดียวครับผ่าน
回収する。了解だ。
เฮ้ยมันจะมาอีกคันหนึ่งหรือเปล่าว่าผมจำไม่ได้อ่ะแค่นี้แหละช็อตแม่งเลยเฮ้ยไอ้นั่นไม่รับโอเครับหมดยังเฮ้ยแล้วมึงจะเดินไปไหนอยู่เฉยๆผมมาช่วยแล้วเตะนี่ไม่คันหนึ่งแล้วไม่คันหนึ่งแล้วไม่คันหนึ่งแล้ว
Has been updated.
อ่า ไปก่อนเลยมึงอะ
Enemy
โอเคเสียงรถมาแล้วครับ
has been updated.
นี่เออมาแล้วมาแล้ว
ターゲットを回収した。残りのターゲットの回収を頼む。
Analysis complete.
โอเคอ่ะพร้อมเอาไปเรียบร้อยผ่านโอเคช่วยตัวประกันครับ
いいの？
ทัศกะเตะ <laughs> ฟังแล้วโอ้โหเสียงมันเสียงน้องเขา
Analysis complete.
หวานเหลือเกิน
さすがボス。この状況で捕虜をふたりとも 救 出するとは。
Mission info has been updated.
よし、離脱するんだ。
Analysis complete.
โอเคมันให้เรา
Analysis complete.
ออกจากสถานออกให้จากสถานที่เกิดเหตุได้เลยกลับฐานได้ครับเฮ้ยเอาเอาถูกตัววันนี้โอเคกลับบ้านขโมยรถ
了解、回収する。
ขอสเกลเตอร์วัดหน่อย
Analysis complete.
S เอากลับบ้านครับ เอาไปพัฒนาค่ายเรา
Analysis complete.
โอเค อู S เยอะว่ะวันนี้ โอเค กลับบ้าน
受け取った。あとは任せろ。
ไปไว้ดีด็อกกลับบ้านเว้ย โอเค ผ่านเรียบร้อยครับ
Extraction arrived at Mother Base.
回収する。了解だ。すごい。
โอเค
ミッション完。
ได้ S ฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัดจบกันครับ บ๊ายบาย